สวัสดีครับแอบบอกออกแบบกับผม GAPTHANAVATE นะครับวันนี้ผมพาทุกคนมาอยู่ที่โครงการ CIELA Charan13 Station นะครับชื่อโครงการเนี่ยก็บอกอยู่แล้วว่าโครงการนี้เนี่ย location ต้องอยู่ใกล้กับสถานี MRT จรัญ13 อย่างแน่นอนนะครับแต่จะใช้คำว่าใกล้เนี่ยมันก็ไม่ถูกซะทีเดียวครับผมขอเปลี่ยนเป็นใช้คำว่าติดเลยดีกว่าครับ เหมือนกับว่าคุณมีสถานีรถไฟฟ้าเนี่ยอยู่หน้าประตูบ้านคุณเลยนะครับ location ดีขนาดนี้เนี่ยจะเดินทางเข้าไปในเมืองเนี่ยก็ง่ายนิดเดียวนะครับ จะไปชิลไปเที่ยวหาของกินแถวนี้เนี่ยมันก็ใกล้เหลือเกินครับ แน่นอนนะครับว่าความสะดวกสบายในการเดินทางเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้คุณสามารถจัดการเวลาชีวิตได้อย่างดีเลยครับแล้วมันก็เป็นปัจจัยที่ทำให้เราสามารถ balance ชีวิตได้อย่างลงตัวนะครับ เรื่องของ location ว่าดีขนาดนี้แล้วแต่เรื่องของดีไซน์ก็ดีไม่แพ้กันนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามผมไปดูกันครับ คำว่า Ciela เนี่ยเป็นภาษาฝรั่งเศสนะครับที่แปลว่าท้องฟ้าครับทางโครงการเขาเลือกใช้คำนี้เพราะอยากที่จะดึงเอาจุดเด่นของที่อยู่อาศัยแนวสูงอย่างคอนโดที่เราสามารถจะสัมผัสแล้วก็มองเห็นความงดงามของท้องฟ้าได้มาเป็นส่วนสำคัญในการออกแบบครับ เราจะเห็นการออกแบบ space ภายในที่เขาดันฝ้าเพดานไปเพื่อให้เกิดความรู้สึกสูงโปร่งโล่งสบายนะครับ แล้วก็มีการเปิดมุมมองจากภายในสู่ท้องฟ้าภายนอกด้วยการออกแบบเป็นกระจกยาวตลอดแนวผนังเลยหรือมีการใช้กระจกสูงจากพื้นถึงฝ้าเพดานแบบ full height นะครับในห้องพักเองก็มีการเลือกใช้กระจกบานใหญ่ด้วยนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกเชื่อมโยงแล้วก็ผ่อนคลายไปกับความงดงามของท้องฟ้าในแต่ละช่วงเวลาได้ครับ ภาพรวมของโครงการจะเป็นคอนโดรูปตัว L สูง 20 ชั้น มีห้องพักทั้งหมด 360 ยูนิตนะครับงานออกแบบภายนอกอาคารดู modern เรื่องสีเนี่ยเขาเลือกใช้เป็น monotone เพราะต้องการสื่อถึงความคลาสสิกของย่านจรัญครับเราจะเห็นการใช้สีเทาตัดด้วยเส้นครีบแนวตั้งและแนวนอนสีขาว จุดที่โดดเด่นก็คือเขาตั้งใจออกแบบห้องบริเวณหัวมุมทั้งสองฝั่งให้มีกระจกสูงแบบ full height ใครที่เลือกห้องตำแหน่งหัวมุมเนี่ยก็จะมองเห็นวิวเมืองแล้วก็ท้องฟ้าภายนอกในแนวตั้งได้แบบเต็มๆเลยละครับ จากฟอร์มของอาคารที่เป็นรูปตัว L ใหญ่จะมีแกนด้านสั้นกับแกนด้านยาวนะครับซึ่งเขาเลือกวางแกนด้านยาวไว้ด้านหน้าโครงการขนานไปกับรถไฟฟ้าเลยครับช่วยให้อาคารโดดเด่นและห้องที่อยู่ฝั่งด้านหน้าโครงการเองก็จะมองเห็นวิวเมืองแบบพาโนรามาเลย ไหนๆเราอยู่บนชั้นดาดฟ้าที่ชั้น 20 แล้วนะครับ ก็ขอพูดกันถึง Facility ของโครงการนี้กันต่อเลยนะครับ จุดที่ผมอยู่ตรงนี้คือ Co-working Space นะครับ ก็เป็นพื้นที่ที่เราสามารถจะมานั่งพูดคุย หรือใครที่ทำงานอยู่บ้าน work from home ก็ได้นะครับ มาประชุมวิดีโอคอลเบาๆตรงนี้ได้ น้องๆ สามารถขึ้นมาทำการบ้านได้ ใครอยากจะมานั่งอ่านหนังสือ หรือมานั่งชิลมองวิวเมืองก็ได้นะครับ จะเห็นว่าเขามีการออกแบบเป็นกระจกตลอดแนวแบบ full height เลยนะครับ มองออกไปก็เห็นวิวเมืองสวยงามมากๆเลยครับ นอกจากนั้นใครที่ชอบออกกำลังกายนะครับ ชั้นนี้จะมีสระว่ายน้ำแบบ Infinity Edge Pool ความยาว 26 เมตรครับ แถมยังมีแยกส่วนของสระเด็กอีกด้วย วิวตรงสระว่ายน้ำเนี่ยจะเป็นทิศตะวันออกนะครับ มองเข้าไปในเมืองก็จะเห็นวิวเปิดของกรุงเทพ ไล่ไปตั้งแต่ย่านเก่าพระนคร ไปจนถึงจุดแลนด์มาร์คสำคัญๆใหม่ๆ ที่กว้างแบบไม่มีอะไรมาบดบังเลยครับ นอกจากนั้นก็จะมีห้องซาวน่าแบบแยกชายหญิงด้วยนะครับ ในส่วนของห้องฟิตเนสเนี่ยก็จะอยู่ทางฝั่งทิศตะวันตกครับ วิวจากมุมนี้เนี่ยเราสามารถจะฟิตเนสไปดูพระอาทิตย์ตกดินไปได้ด้วยเลยนะครับ feel ดีมากๆ ภายในห้องนี้ก็มีอุปกรณ์ครบครันเลย นอกจากนั้นจากชั้น 20 เนี่ยจะมีบันไดที่พาเราขึ้นไปยัง rooftop garden ด้านบนอีกด้วยนะครับ สามารถขึ้นไปออกกำลังกายเบาๆได้ หรือจะไปชมวิวยามเย็นยามค่ำคืน เต็มๆแบบ 360 องศาเลยก็ได้ครับ มาต่อที่ Facilities บนชั้น 1 ของโครงการกับส่วนล็อบบี้ต้อนรับนะครับ จะเห็นว่าประตูทางเข้าโครงการเนี่ยเขาใช้เป็นแบบ automatic เพื่อลดการสัมผัสครับ พอเข้ามาภายในเนี่ยโอ้โหเราจะเจอกับ space ที่ดูสูงโปร่งแล้วก็ดู grand มากๆเลยนะครับ ความสูงจากพื้นถึงฝ้าของส่วนนี้เนี่ยอยู่ที่ 6 เมตรเลยนะครับ แล้วฝ้าด้านบนเองก็มีการเล่นระดับเพื่อทำให้เกิดมิติที่น่าสนใจมากขึ้นด้วยนะครับ อีกฝั่งหนึ่งของล็อบบี้เนี่ยเขามีการออกแบบเป็นกระจกสูงขนาดใหญ่ตลอดทั้งแนวเลยนะครับทำให้เรามองไปเห็นพื้นที่สีเขียวด้านนอกครับ รวมไปถึง water feature ที่มีการออกแบบเป็นน้ำตกแบบเล่นระดับด้วยนะครับ ถือเป็นการเชื่อมโยงพื้นที่ภายในกับภายนอกได้อย่างลงตัวทีเดียวนะครับ
การออกแบบตกแต่งภายในด้วยโทนสีขาวยิ่งทำให้ล็อบบี้ดูสว่าง และช่วยให้การรับรู้เรื่อง space เนี่ยดูโปร่งโล่งเข้าไปอีกนะครับ วัสดุพื้นเราจะเห็นว่าเป็นกระเบื้องลายหินอ่อนสีขาว เสาเองก็กรุด้วย Granito Marble Series ที่เป็นลายหินอ่อนสีขาวเช่นเดียวกันนะครับ และเขาจะมีการเสริมด้วยวัสดุที่มีผิวสัมผัสมันวาวเข้าไปครับ อย่างผนังตกแต่งลอนโค้ง และก็เส้นสแตนเลสสี rose gold ที่แทรกอยู่ตามจุดต่างๆ ทั้งหมดนี้เนี่ยออกมาเป็นล็อบบี้ในสไตล์ Modern Luxury ครับ ในส่วนงาน Lighting Design เองก็น่าสนใจนะครับ เขามีการใช้ Indirect Light บนฝ้าเพดาน และก็บริเวณเสาเพื่อเพิ่มมิติให้กับพื้นที่บริเวณนี้ครับ ในแง่ฟังก์ชันการใช้งานเขามีการแบ่งมุมนั่งเล่นออกเป็นหลายๆส่วนหลายๆโซนนะครับ เราจะมานั่งเล่นรอเพื่อน นั่งคุยงานเบาๆก็ได้ หรือถ้าเกิดว่าใครเบื่อจะอยู่ในห้องแล้วเนี่ยก็เปลี่ยนบรรยากาศลงมานั่งเล่นมือถือชิลๆตรงนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าเขามี Wi-Fi รองรับให้เลย
พื้นที่ชั้น1เนี่ยจะมีพื้นที่ของ Mailbox ด้วยนะครับ ซึ่งเขามีไว้รองรับทั้งหมด 360 ยูนิตเลยครับ เขาจะมีการออกแบบห้องนั้นให้เป็นห้องสีขาวนะครับ แล้วก็ Mailbox จะเป็นสีดำ ก็ดูตัดกันเท่ไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ส่วนด้านในสุดของชั้น1เนี่ยนะครับ บริเวณนี้ที่ผมยืนอยู่เรียกว่าเป็น waiting area ครับเขาจัดเป็นโซฟาแบบนี้นะครับ ไว้รองรับเวลาที่เราต้องรอรถจากระบบ Auto Parking ครับ ที่นี่เนี่ยจะเป็นระบบจอดรถอัตโนมัตินะครับ ซึ่งมีรองรับมากถึง 40% ของจำนวนยูนิตห้องพักทั้งหมดครับ เวลาขับรถเข้ามาในโครงการเนี่ยนะครับ ก็เลี้ยวซ้าย แล้วก็วนมาที่ด้านหลังเลย จะเจอกับลิฟต์จอดรถอัตโนมัตินะครับ หลังจากที่เราจอดเสร็จเนี่ยเราจะเห็นว่าจะมีประตูบานนี้เนี่ยนะฮะ ที่อยู่ใกล้ๆกับที่จอดรถเลย เราสามารถจะเดินแล้วก็ตรงมาที่บริเวณนี้ได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องเดินอ้อมไปที่ล็อบบี้ด้านหน้าครับ นั่นหมายความว่าเวลาเราจะออกจากโครงการเนี่ยเราลงจากด้านบนมา เราก็มานั่งรอตรงนี้เช่นเดียวกันครับ จากส่วนของล็อบบี้พอเราเข้ามายังโถงลิฟต์เนี่ยนะครับเขาจะมีการติดตั้งระบบ Face Scan จดจำใบหน้าไว้ให้ด้วยนะครับ ซึ่งก็ดีในแง่ของความปลอดภัย แล้วก็เป็นการลดการสัมผัส แถมยังเพิ่มสุขอนามัยที่ดีให้กับคนอยู่อาศัยด้วยนะครับ ในส่วนของลิฟต์เองเนี่ยก็จะเป็นแบบล็อกชั้นนะครับ เราจะต้องใช้คีย์การ์ดในการสแกนครับ ซึ่งก็เช่นกันครับ ดีในแง่ของความปลอดภัยจะไม่มีคนแปลกหน้าเข้าไปปะปนในชั้นที่คุณพักอาศัยอยู่นะครับ การออกแบบลิฟต์ภายในก็มีการคำนึงถึงเรื่องของ Universal Design ด้วยนะครับจะมีปุ่มที่อยู่ในระดับสูงกับระดับเตี้ยครับ ซึ่งระดับเตี้ยเองก็สำหรับคนที่นั่งวีลแชร์หรือว่าเด็กเล็กๆนะครับ แต่ว่าลิฟต์ที่นี่เองเนี่ยก็จะมีแค่ 2 ตัวเท่านั้นนะครับ ดังนั้นในช่วงเช้าหรือช่วงเย็นที่อาจจะมีการเดินทางการเข้าออกที่เยอะหน่อย ก็อาจจะต้องเผื่อเวลาสักนิดนึงนะครับ มาดูกันต่อที่ยูนิตห้องพักกันบ้างนะครับ ชั้นพักอาศัยของโครงการนี้เนี่ยจะเริ่มตั้งแต่ชั้นที่ 2 จนถึงชั้นที่ 19 เลยนะครับ แล้วก็ในแต่ละชั้นเนี่ยจะมีจำนวนยูนิตพักอาศัยอยู่ที่ 20 ยูนิตต่อชั้นนะครับ โถงทางเดินเองจะเป็น double corridor นะครับ แต่เขามีการออกแบบประตูห้องแต่ละห้องเนี่ยให้มันเยื้องกันหน่อยนะครับ ก็จะช่วยเพิ่มความเป็นส่วนตัวให้กับเจ้าของห้องได้มากยิ่งขึ้นนะครับ Type ทั้งหมดของโครงการนี้มีทั้งหมด 3 Type ครับ เริ่มต้นที่ Studio One Bedroom แล้วก็ One Bedroom Plus นะครับ ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ 2.59 ล้านบาท Type แรกที่ผมพามาอยู่ตรงนี้เนี่ยคือ One Bedroom ขนาด 25 ตารางเมตรนะครับ ความสูงจากพื้นถึงฝ้าของห้องนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 2.6 เมตรนะครับ แต่พอเราเข้ามาเนี่ยเราจะสัมผัสได้เลยว่า Space เนี่ยมันดูโล่งแล้วก็โปร่งกว่าที่คิด เพราะว่าไฮไลท์ของห้องทุกๆห้องก็คือการที่เราจะได้รับกระจกบานใหญ่แบบนี้นี่เองนะฮะ เราจะเห็นว่ากระจกนี่มันบานใหญ่มากจริงๆ ทำให้เราสามารถเชื่อมโยง แล้วก็สัมผัสกับความงามของท้องฟ้าวิวเมืองภายนอกได้อย่างเต็มที่เลย อย่างที่ผมมีการเกริ่นไปเมื่อตอนต้นนะว่านี่คือส่วนหนึ่งที่ถือว่าเป็นจุดสำคัญในการออกแบบห้องแล้วก็พื้นที่หลายๆส่วนของโครงการนี้เลยนะครับ ส่วนตรงนี้ที่ผมอยู่เนี่ยคือห้องนอน แต่พอมันมีกระจกบานใหญ่ขนาดนี้เนี่ยนะครับ แสงธรรมชาติมันสามารถเข้ามา จากห้องนอนแล้วมันเข้ามาได้ถึงส่วนของ living ตรงนี้ได้เลยนะฮะ จะเห็นว่าแสงเข้ามาได้เยอะมากๆ เราเริ่มรีวิวกันในส่วนของพื้นที่ living ตรงนี้ก่อนเลยนะครับ พอเราเข้ามาเนี่ยจะเจอกับพื้นที่นั่งเล่นที่เป็นโซฟานี่เขาวางตกแต่งให้ดูแบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านหน้า จะมีตู้เก็บรองเท้าด้วย อันนี้ก็คือทางโครงการจะให้มาแบบนี้เลยนะครับ ระยะระหว่างโซฟากับทีวีก็ถือว่าพอสมควรเลยนะครับ ฝั่งตรงข้ามนี่เขาตกแต่งเป็นชั้นวางของมีเป็นลิ้นชักนะครับ ซึ่งจริงๆเราอาจจะบิวเป็นตู้เก็บของที่ทำให้เราสามารถเก็บของได้เยอะกว่านี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ส่วนทีวีอันนี้เขาก็แขวนผนังไว้เลย แต่ก็แล้วแต่เรานะว่าเราจะเป็นแขวนผนังหรือจะวางอยู่ใน built-in ของเราก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ จุดที่น่าสังเกตก็คือพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันจะไม่ได้มีส่วนของรับประทานอาหารมานะครับ แต่ว่าเราก็อาจจะวางโต๊ะเล็กๆไว้มุมนี้ก็ได้ หรืออาจจะเลือกเป็นโต๊ะพับก็ได้นะครับ ที่สามารถจะเอามาวางไว้ตรงนี้นะ แล้วก็สามารถนั่งดูทีวีไปรับประทานอาหารไปได้นะครับ ส่วนของ living กับส่วนของห้องนอนเนี่ยครับ มันจะมีประตูบานเลื่อน 3 ตอนแบบนี้ที่กั้นอยู่นะครับ เพื่อสร้างความเป็นส่วนตัวให้กับคนที่นอนอยู่ แต่สิ่งที่อยากจะเสนอแนะเพิ่มเติมก็คือถ้าสมมุติว่าเราเอาประตูบานเลื่อนที่กั้นตรงนี้ออกเนี่ยเราได้สเปซที่กว้างขึ้นนะครับ แล้วเราอาจจะดันเตียงเข้าไปชิดผนังฝั่งโน้นมากขึ้น โต๊ะหัวเตียงอาจจะ move ออกก็ได้นะครับ เราจะได้พื้นที่ส่วนตรงนี้เพิ่มมากขึ้นครับ ก็พอที่จะวางโต๊ะรับประทานอาหารได้เช่นเดียวกันครับ ก็อาจจะทำให้พื้นที่ใช้สอยโดยรวมเนี่ยมันดูลงตัวมากยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนของห้องนอนนอกจากจะวางเตียงได้แล้วเนี่ยยังคงมีพื้นที่เหลืออีกฝั่งหนึ่งนะครับสำหรับที่จะทำเป็นโต๊ะเครื่องแป้งได้ หรือเราจะทำเป็นมุมโต๊ะทำงานก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ตู้เสื้อผ้าเนี่ยอันนี้ทางโครงการจะให้มาแบบนี้เลยนะครับ เป็นดีไซน์แบบนี้เลย ก็จะเป็นกระจก สีเข้มหน่อยนะครับ แต่สามารถมองเห็นทะลุเข้าไปด้านในได้ แล้วก็ข้างในเองเนี่ยก็จะมีเป็นราวแขวน มีลิ้นชักไว้ให้เรียบร้อยเลยนะครับ จากส่วนของ living เดินต่อลึกเข้ามาเนี่ยฮะจะเจอกับส่วนของห้องน้ำนะครับ ซึ่งพอเราเห็นห้องน้ำที่มีการยก step สูงขึ้นมาแบบนี้เนี่ยก็รู้เลยว่านี่คือเป็นห้องน้ำสำเร็จรูปนะครับ ซึ่งต้องถือว่าเป็นห้องน้ำที่มีข้อดี เพราะว่าเวลามีการรั่วซึมเกิดขึ้น สามารถจะซ่อมแซมได้ที่ห้องของเราเลยนะครับ เพราะว่าด้านล่างเนี่ยมันมีการเก็บงานระบบไว้อยู่นะครับ ถ้าเป็นห้องน้ำทั่วไปเนี่ยเวลามันมีการเสียหายต้องซ่อมแซมเกิดขึ้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราจะต้องลงไปรบกวนเพื่อนบ้านที่อยู่ห้องด้านล่างเรานะครับพอเป็นห้องน้ำสำเร็จรูปเนี่ยมีความสะดวกสบายมากขึ้นในการใช้งานในระยะยาวนะครับ ในส่วนของสุขภัณฑ์ภายในห้องน้ำเนี่ยก็มีให้ครบเลยนะครับ ทั้งอ่างล้างหน้า โถสุขภัณฑ์นะครับ สายฉีดชำระ ส่วนของการอาบน้ำก็เป็นแบบ shower แบบนี้นะครับ แล้วก็มี shower screen กั้น เป็นกระจก temper ด้วยนะครับ แล้วก็มี hand shower ให้ครับ การตกแต่งของห้องน้ำโดยรวมเนี่ยมันก็จะเป็นโทนสีขาวที่ดูสว่างนะครับ แล้วก็มีกระจกเงาบานใหญ่ให้ด้วยนะครับ ก็ช่วยสะท้อนทำให้เกิดความรู้สึกว่าห้องน้ำเนี่ยดูกว้างขึ้น แล้วก็เราสามารถจะเช็คความเรียบร้อยของเราได้อย่างเต็มที่เลยนะครับ จากห้องน้ำนะครับ ตอนนี้ผมพาทุกคนมาที่ส่วนของครัวแล้วนะครับ เราจะเห็นว่ามีการเปลี่ยนวัสดุพื้นนะครับ จากลามิเนตลายไม้โทนสีอ่อนเนี่ยพอเข้ามายังพื้นที่ครัวเนี่ยก็จะเป็นพื้นกระเบื้องแล้วนะครับ ซึ่งก็ดูแลรักษาทำความสะอาดง่ายนะฮะ ในส่วนของครัวเนี่ยทางโครงการเองก็จะมีการเว้นพื้นที่ว่างให้เราวางตู้เย็นได้นะครับ แล้วก็ชุดเครื่องครัวเนี่ยก็จะให้มาเป็นดีไซน์แบบนี้เลยนะครับ อย่างตัวหน้าบานเองก็จะเป็นลายไม้โทนสีอ่อนนะครับ แล้วก็มีพื้นที่สำหรับเก็บของด้านบน รวมถึงด้านล่างด้วยนะครับ มีเป็นลิ้นชักแบบนี้นะฮะ ก็เป็น soft close ด้วย แล้วก็ใต้ซิงค์เองก็เป็นพื้นที่สำหรับเก็บของได้ด้วยนะครับ รวมถึงมีพื้นที่ว่างสำหรับวางเตาไมโครเวฟได้นะครับซิงค์ล้างจานก็จะมีให้นะครับเตาไฟฟ้าก็มีให้นะครับ รวมไปถึงที่ดูดควันด้วยนะครับซึ่งก็จะดูดกลิ่นออกไปสู่ภายนอกอาคารได้เลยนะครับแต่นอกเหนือจากที่ดูดควันแล้วเนี่ยทางโครงการเองเขาก็มีการคิดเรื่องของกลิ่นมาให้เรานะครับ อย่างเมื่อสักครู่นี้ที่ผมเดินผ่านเข้ามาเนี่ยจะเห็นว่ามีการเปิดประตูบานเลื่อนนะครับซึ่งนอกจากมันจะแบ่งแยกสัดส่วนของห้องได้ดีแล้วเนี่ยมันก็เป็นการป้องกันกลิ่นที่จะเข้าไปรบกวนภายในส่วนของ living ได้ด้วยนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือส่วนครัวเนี่ยจะเชื่อมต่อกับส่วนของระเบียงนะครับแค่เราเปิดประตูบานเลื่อนนี้ออกนะฮะทำให้กลิ่นเนี่ยสามารถจะระบายออกไปตรงระเบียงได้ด้วยแหละครับ ในส่วนของระเบียงเนี่ยนะครับเขาจะมีการออกแบบกริลนะครับเพื่อบังสายตาสร้างความเป็นส่วนตัวให้กับเรานะครับแล้วก็ทำให้งานออกแบบภายนอกของตัวอาคารเนี่ยมันดูมีความเรียบร้อยด้วยนะครับเพราะว่ากริลเนี่ยมันก็จะช่วยบังส่วนของ CDU Air นะครับ พื้นที่ระเบียงเนี่ยก็จะมีการเตรียมงานระบบไว้สำหรับเป็นพื้นที่สำหรับซักล้างได้นะครับวางเครื่องซักผ้าได้เลยนะฮะเป็นระเบียงที่ก็เหมาะสำหรับการเป็นพื้นที่ service เลยละครับ มาดูกันต่ออีกหนึ่งห้องนะครับ อันนี้จะเป็น Type 1 Bedroom Plus ครับ กับขนาด 31 ตารางเมตรนะครับ แปลนของห้องนี้เนี่ยจะมีความใกล้เคียงกับ one bedroom เลยนะครับ แล้วก็ระยะจากพื้นถึงฝ้าก็อยู่ที่ 2.6 เมตร เช่นเดียวกันครับ ในส่วนของพื้นก็จะได้เป็นลามิเนตลายไม้โทนสีอ่อนนะครับ ซึ่งก็จะทำให้ห้องเนี่ยดูสว่างมากยิ่งขึ้นครับ เริ่มจากส่วนของ living ก่อนเลยนะครับ พอเราเข้าประตูมาเนี่ยจะเจอกับส่วน living ซึ่งเขาวางเป็นโซฟา อันนี้เนี่ยถือว่ากว้างพอสมควรเลยนะฮะนั่งได้ 3-4 คนเลย แล้วก็โต๊ะกลางที่เป็นโต๊ะสูงแบบนี้นะครับ รวมถึงมีเป็นเก้าอี้สตูลแบบนี้ด้วยนะครับ เราจะเห็นว่ามันเป็นการ combine เอาพื้นที่ส่วนของ living กับรับประทานอาหารเอาไว้ในพื้นที่เดียวกันเลยนะครับ แล้วก็ระยะห่างระหว่างโซฟากับทีวีเนี่ยถือว่ากว้างพอสมควรเลยนะครับ ฝั่งนี้เองเขาก็ตกแต่งให้ดูว่าสามารถจะวางตู้เก็บของแบบนี้ได้นะครับ ทีวีเราก็สามารถแขวนผนังได้ฮะหรือจะวางบนตู้ก็ได้นะครับ แล้วด้านหน้าเองก็มีตู้รองเท้าให้ด้วยครับ ก็เก็บได้หลายคู่เลย เชื่อมต่อกันมานะครับ ก็จะเป็นส่วนของห้องนอนอย่างที่บอกว่าแปลนเหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็ living กับห้องนอนเนี่ยก็จะมีประตูบานเลื่อนนะครับ ที่เราสามารถปิดกั้นเพื่อสร้างความเป็นส่วนตัวเพิ่มเติมได้นะครับ แต่พอเราเปิดออกเนี่ยจะเห็นว่า space มันเชื่อมต่อกันนะฮะขยายพื้นที่บริเวณนี้ให้กว้างขึ้น แล้วจริงๆเราสามารถจะมอง ผ่านกระจกบานใหญ่ตรงนี้ได้เลยนะครับ อย่างที่บอกฮะทุกห้องจะมีกระจกบานใหญ่แบบนี้ เพื่อเป็นการเชื่อมโยงระหว่างภายในกับภายนอกนะครับ เปิดเห็นวิวแบบเต็มๆเลยนะครับ แล้วก็ได้แสงธรรมชาติเข้ามาภายในเยอะทีเดียวเลยนะครับ ห้องนอนเองก็จะมีตู้เสื้อผ้าแบบนี้ให้เลยนะครับ เดินลึกเข้ามาภายในจะเป็นส่วนของครัวแล้วนะครับ เราจะเห็นว่าเขามีการเปลี่ยนวัสดุนะจากลามิเนตก็เป็นกระเบื้อง ก็ง่ายต่อการดูแลรักษาทำความสะอาดนะครับ ในส่วนของครัวเองก็นี่ built-in จะให้เป็นชุดครัวแบบนี้เลยนะครับ ลายไม้ที่เป็นโทนสีอ่อนนะครับ ด้านบนก็มีเป็นตู้เก็บของให้นะครับ นี่มีหลายชั้นเลย ด้านล่างเองก็เช่นเดียวกันนะครับ พวกนี้ก็จะเป็น soft close ให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีลิ้นชัก รวมถึงมีช่องที่สำหรับวางเป็นไมโครเวฟให้ด้วยครับ สิ่งที่จะได้เลยก็จะมีเตาไฟฟ้านะครับ มีที่ดูดควัน แล้วก็มีซิงค์ล้างจานแบบนี้ครับ นี่ก็คือส่วนของห้องครัวนะครับ มุมนี้เราเองสามารถที่จะวางตู้เย็นได้ด้วยนะครับ แล้วก็ที่อยู่ติดกันเลยก็คือห้องน้ำนะครับ ก็ยังคงเป็นห้องน้ำสำเร็จรูปนะครับ ภายในเนี่ยก็จะตกแต่งออกมาเป็นโทนสีที่ดูสว่างสะอาดดูสบายตามากๆเลยนะครับ แล้วก็สุขภัณฑ์ภายในมีให้ครบเลยครับ ทั้งอ่างล้างหน้า โถสุขภัณฑ์ ส่วนของ shower มี shower screen กั้นนะครับ แยกส่วนเปียกส่วนแห้งให้ กระจกภายในเองก็เป็นกระจกบานใหญ่เลยครับ สามารถเช็คความเรียบร้อยได้อย่างเต็มๆเลยครับ จากห้องครัวนะครับจะมีประตูบานเลื่อนกั้นแล้วก็พาเรามาถึงพื้นที่อีกส่วนหนึ่งนะครับ ซึ่งนี่เป็นพื้นที่อเนกประสงค์ ก็เป็นตามชื่อ type ห้องนี้เนอะ one bedroom plus นี่คือห้อง plus นั่นเองนะครับ เป็นห้องที่คุณสามารถจะปรับเปลี่ยนได้ตามรูปแบบการใช้ชีวิตหรือไลฟ์สไตล์ของคุณเลยนะ อันนี้ห้องตัวอย่างเขาแต่งมาให้ดูเป็นมุมออกกำลังกายนะฮะนี่มีวางไม้เทนนิส เสื้อฮู้ดออกกำลังกาย ซึ่งเราอาจจะทำเป็นมุมแบบนี้ก็ได้ คุณสามารถเอาดัมเบลมายกบริเวณนี้ หรือใครที่เป็นสายชอบเล่นโยคะ ก็เล่นในพื้นที่ตรงนี้ได้นะครับ รวมไปถึงอาจจะเป็นมุมทำงานก็ได้นะ หรือถ้าเกิดว่าใครมองถึงพื้นที่เก็บของ พื้นที่เก็บเสื้อผ้า ถ้าเกิดว่าเรามีเสื้อผ้าเยอะทำตรงนี้เป็นตู้เสื้อผ้าเก็บเพิ่มเติมก็ได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นมุมกินข้าวก็ได้นะครับ อาจจะเอาเป็นโต๊ะกินข้าวมาวาง ก็ถือว่าเป็นการใช้พื้นที่ให้มันตอบฟังก์ชันที่คุณต้องการจริงๆครับ นอกจากนั้นในส่วนตรงนี้เนี่ยนะฮะก็จะมีประตูบานเลื่อนที่พาเราออกไปยังระเบียงได้ด้วยนะครับ ซึ่งก็เป็นพื้นที่ที่วางเครื่องซักผ้าได้ แล้วก็เป็นพื้นที่สำหรับ service นั่นเองครับ ได้เห็นงานดีไซน์ไปแล้วนะครับ ขอทิ้งท้ายด้วยเรื่องของ location กันหน่อยแล้วกันนะครับ อย่างที่บอกว่าจุดเด่นเลยก็คือการที่โครงการนี้เนี่ยอยู่ติดกับทางขึ้นรถไฟฟ้าสถานี MRT จรัญ13 เลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าโอ้โหมันเดินทางได้ง่ายจริงๆนะครับ จากตรงนี้เนี่ยนะครับ คุณนั่งไป 5 สถานีถึงเยาวราชครับ 7 สถานีถึง 3 ย่าน แล้วก็ 8 สถานีถึงสีลมครับ ซึ่งเวลาทั้งหมดเนี่ยจะไปสีลมมันแค่ 20 นาทีเองฮะ ตื่นเช้ามาใครที่ไปทำงานหรือไปเรียนในเมืองเนี่ยนะครับ ก็ นั่งรถไฟฟ้าเข้าไปได้เลยฮะ ไม่ต้องขับรถครับ ชิลมากๆเลยนะครับ ส่วนถ้าใครขับรถเนี่ยก็ไปได้หลายเส้นทางเลยนะครับ ออกจากโครงการเลี้ยวซ้ายก็จะไปเส้นจรัญครับ พอเจอแยกไฟฉายก็สามารถเลี้ยวซ้ายไปเส้นพรานนกพุทธมณฑลสาย 4 ได้นะครับ ถ้าเกิดเลี้ยวขวาก็ไปวังหลังครับ โซนนี้เนี่ยถือว่าของกินเพียบเลยครับ จากแยกไฟฉายถ้าเกิดตรงไปอีกก็จะเป็นเส้นจรัญแล้วนะครับ ไปอีกหน่อยก็สามารถไปที่ปิ่นเกล้าได้ครับ ส่วนถ้าเกิดออกจากโครงการแล้วเลี้ยวขวาเนี่ยก็จะไปทางท่าพระวงเวียนใหญ่แล้วก็สาทรนะครับ ตรงนี้ก็สามารถเข้าเมืองได้เลย สิ่งอำนวยความสะดวกแถวนี้ก็มีทั้งโฮมโปร โลตัส แมคโคร ฟู้ดแลนด์ แล้วก็ยังอยู่ใกล้กับโรงพยาบาลศิริราช ธนบุรี พญาไท 3 รวมถึงมีโรงเรียนและมหาวิทยาลัยใกล้ๆอีกด้วยครับ ใครที่สนใจโครงการ CielaCharan13 Station นะครับ ก็สามารถโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 026524000 นะครับ หรือเข้าไปได้ที่เว็บไซต์ grandunity.co.th ครับ วันนี้ผม GAPTHANAVATE ลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่ง Channel แก๊ปธนเวทด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า EP หน้าจะพาไปดูโครงการไหนครับ